บาดนี้อยู่นี่นี่จะมี ผักสะระแหน่บักเขียคืนคา
หอม
หอมผักบัว
มันลาบหลายเที่ยแล้วบัดนี้ปลาตอง
บาด
นี่เด้เนาะปลาแดกอะ
คนละฝีมือท่านในลาบในลูกกินอยู่
อืมปลาแดกกันแล้วนั่นแหละ
บาดนี้สิลาบบาดนี้ เหนียวตุยตุยแล้วบาดนี้พี่น้อง คนบาดนี้ใส่เครื่องแล้วก็คนในการแล้วเด้
ได้การแล้วบ่พ่อมัน
ในการแล้วเหนียว
โอ้เนี่ย
คำเขาขาดค่าพุ่นน่ะแต่ว่าว่าเฮ็ดปานนั้นเราเฮ็ดเอาคุยห้อยคุ้ยว่ะ เหนียวตุยตุย
มาคือน่ะซิมเบิ่งกันน่ะซะคันว่าได้การแล้ว
แซ่บแล้วนี่
เอาบะเขือคืนแล้วคุยด้วย
พอดีกำลังหิวข้าว
นี่แหละครับลาบเหนียวปลาตองกับพ่อนี่แหละสอนให้ก็ได้
ดั้งเดิม
โอ้ยเสียงหยำก็ได้
มันหยำแห้ง
สุดยอด
อ๋อ ลาบเหนียวปลาตองสู้ลูกสู้หลานสู้พี่น้องกินแซ่บ
ป๊าด
หมอพูดบุ๊บบุ๊บแล้วบัด
เตรียมสิใส่ผักแล้วเด้อพี่น้องนี่เด้อ
ผักหอมผักซี่
ใส่ผักหอมใส่ใบบักเฟือง มันสิตัดข้าวชีลาวพร้อม
ชีลาว
ชีลาวก็เป็นตาหอมอยู่เนาะ
หอมชีลาวพื้นบ้านเฮา คนให้มันเข้ากัน
นี่ลูกโดดใช่ว่าหรอวะ
โอ้ลืมลูกโดดเนาะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่โอ้ใส่แล้วบัดนี้
ผมว่าหลายโดดปานใดมื้อนี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งตาแซ่บคัก
เตรียมสิกินแล้วบัดนี้ท้องอยากข้าว
เอ้ยบาดนี่ โอ้ยคักๆเลยพี่น้องมัน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี่
มนตรีน้อยร้อยโลครับผม มื้อนี้เฒ่าเตี้ยสิเฮ็ดลาบเหนียวปลาตองครับพี่น้อง
ลาบปลากายไง
น้องชายก็มามื้อนี้ ทั้งพ่อใหญ่ฤทธิ์ทั้งพี่น้องเลาะนี่ละบัด
เบิ่งดู
เออสิไปเฮ็ดลาบเหนียวปลาตองกินครับพี่น้อง
ลาบเหนียวปลากาย
มื้อนี้เปลี่ยนกุ๊กครับ มนตรีน้อยร้อยโลบ่ได้เฮ็ดเองมื้อนี้ให้ให้ป๋าให้เป็นเฒ่าเตี้ยเป็นผู้เฮ็ด อันผมสิเฮ็ดคั่วหนูไว้ให้เพิ่นขัวครับ ได้หนูมาสามตัวครับ ท่านหำยิ่งเอานี่ใส่หัวนี่ล่างก็สิเป็นล่างแล้วก็เฮ็ดคั่วครับผม หนูพุกสามตัว แต่ว่ามื้อนี้สิให้เฒ่าเตี้ยเป็นกุ๊กครับผมสิเป็นผู้ถ่ากินคือเก่ามื้อนี้ผมกับพานหำถ่ากินครับ เอาเดี๋ยวบัดฟักปลาบัดคั่วหนูแล้วยังมาเบิ่งเด้อครับผมพี่น้อง
ลาบปลากายแซ่บๆ
ลาบปลาตองกายครับลาบเหนียวเหนียวกินกับบักเขือคืนครับมื้อนี้
เหนียวเนาะ
พี่น้องเลยบัดนี้ลาบปลาตองสู่ พี่น้องกินได้บัดนี้ขั้นแรกต้องตำซะก่อนสับแล้วก็มาตำ
ให้มันเข้ากันดีๆบ่
ตำแล้วก็สิค่อยหยอดน้ำร้อนลงทีละหน่อยบัดนี้
น้ำปลาแดกบ่พอเนี่ย
น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกน้ำเกลือกัน
น้ำต้มใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยจ้ะ
อืมคอยตำไปเรื่อยๆ เสียวคุยห้อยคุ้ยเสียวคำเข่าขาดค่า คุยห้อยคุ้ยมันก็สิคุยง่ายคือห้อย คือคุ้ยสิแก่เสียกไปนี่เด้พี่น้องมันสิเป็นอาดลาดไป แต่ว่าคันคุยคำเข่าขาดค่ามันสิคุยว่าอยากขึ้นไปเด้แบบเนี้ยตุ้ยตุ้ยไปเด้ กับที่ขัวหนูพร้อมมื้อนี่ ลูกไปใส่เบ็ดเงียปลาเฉียงเดี๋ยวปลากาย น้ำกับว่าน้ำเย็นปานใดเด้พี่น้องน้ำมันร้อน
สั่นรุ่นๆอยู่บ่
น้ำอุ่นๆจักหน่อยจ้ะ
เออ ร้อนอายห้อยๆพุ่นล่ะ
คนจนมันเหนียวพุ่นเนาะพ่อ
เออตำมันเหนียวมันก็ ใส่ข่าใส่ ใบหอมสะระแหน่หอมหัวแดง
เดี๋ยวให้พ่อเลา ตำให้มันขึ้นเหนียวขึ้นจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวจั่งสิมาปรุงกันบัดนี้
นี่แหละเขาสิดึกโคกลงน้ำว่าให้คนยังขึ้น <laughs> ว่าเต่าหิวเข่านี่ท่านความ
นั่นแล้วแต่ที่
อืมนั่นแล้วแท้
ตองก็ตัวใหญ่
ตวงสาย
น้องชายก็มากินข้าวนำอ้ายพอดีจ้ะ
สวัสดีครับ วันหยุดครับหยุดยาวเลยมาเล่นนำหลานสาวครับ
เอาพี่ไงมากเลย
อันนี้เป็น น้องชายอ้ายมนตรีจ้ะน้องอ้น พู้นล่ะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางมุกดาหารพู้นล่ะจ้ะ
เอาทับพี่ไงมาโอ้
โอ้โหบริษัท
จ้าบัดนี้ย่าแดงเพิ่นสิมา ซอยเครื่องอ่อมหนูจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้าแฟนคลับมื้อนี้ยายแดงสิมา คั่วหนู นี่ก็คือซอยตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ซอยตะไคร้
มื้อนี้ใส่ผักหยังแหน่ย่ามื้อนี้
ใส่ ใส่ผักชีอันนี้ผักชี
โอ้ผักชีหอมเป็นตาแซ่บเด้อพี่อ้อโอ้ผักชีลาว
ชีลาว ผักชีลาวอันนี้ผักชีหอม
ตะกล้องลง
<laughs> ผักชีหอมแล้วก็
ผักชีหอมผักชีลาว
ใบอัน
แท็กซี่เล่าแซ่บ
ใบบักเฟืองใส่
ใบบักเฟืองพี่น้อง
แก่ข้าวมัน
ใบบักเฟือง
อ่ะ
พ่อปู่เลามักมักใส่อ่อมหนู
ใส่ละโคก โคกมาตำเครื่องก่อน
โอ้มื้อนี้เปลี่ยนกุ๊กมื้อนี้เปลี่ยน
ตำเครื่องก็เด้อบัดนี้
บักพริกเฮาอยู่ใส่ละ
กุ๊กครับมื้อนี้ แดงเป็นผู้ขัวหนูบ่าที่นี่
อ้ายนั่นเด้พริกแห้ง
ใส่ละเอาบักพริกบักพริกมา
พริกแห้งบ่นี่โอ้ย
อืม
มาบักพริก
อย่าใส่เบิดเด้อนี่พริกแห้ง
โอ้ใส่เหมือนนี่มันก็ <laughs> เป็นโล่เหมือนตัวนี้
เอารถกินหลายคนมันก็สิเม็ดอยู่มั้ง
ปูลิ้นแล้วสิ
เฮ็ดได้
กินบ่ได้เด้มันเผ็ด <laughs>
โอ้มื้อนี้หลายๆคนคือสิแซ่บอยู่ครับมื้อนี้ทั้งลาบปลาตองทั้งขัวหนู
อืมแต่แนวแซ่บๆอีสานบ้านเฮา
กะสูตรกะสิสูตรเดียวกันนั่นแหละครับแต่เปลี่ยนคนขัวบาดทีนี้
พื้นเพบ้านเฮา
เพิ่นให้เดี๋ยวให้เพิ่นตำตะไคร้กับอัน
ตำบักพริกกันเด้อพี่น้องมื้อนี้พริกแห้งใส่กับ
เออ ตำ
ใส่ละเกลือเฮา
ตะไคร้
สูตรเดียวกันนั่นแหละ
เกลือมา สูตรอีสานเฮาเนาะเอาจังซี่ละ
ปลากระปุกเกลืออยู่
อืมอืม สาน
ใส่บักพริกสามช้อนพี่น้องมันปลาหลาย
โอ้ประเดี๋ยวเตะบอล เข้า
บ่เผ็ดบ่พ่อ
ใส่บัก บ่เผ็ดดอกมันหลายมัน
พริกเผ็ดเด้นี่
บาดนี้ก็สิใส่ข้าวคั่วจัก เอาจักสามช้อนสักก่อนเนาะพี่น้อง
หลายๆได้มันยึงเด้
ใส่ข้าวคั่วบาดนี้ก็สิใส่ชูรส
ผงนัว
แนวแซ่บแนวนัวเด้นี่แนวผ้าแซ่บเด้จุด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 
ข้ามเขาขาดค่าเลยเด้อพ่อนิ้ว
เออต้องเขาขาดค่าได้พญายพานหามา
หาแสดง
บาดนี้อยู่นี่นี่ก็มี ผักสะระแหน่บักเขียคืนคา
หอม
หอมผักบัว
มันลาบหลายเที่ยแล้วบ่ปะตอง
บาดนี้
นี่เด้เนาะปลาแดกอะ
คนละฝีมือท่านในลาบให้ลูกกินอยู่
อืมปลาแดกกันแล้วนั่นแหละ
บาดนี้สิลาบบาดนี้ เหนียวตุยตุยแล้วบาดนี้พี่น้อง คนบาดนี้ใส่เครื่องแล้วก็คน คือว่าสิเหนียวคักอยู่ดอก เริ่มเหนียวแล้วพี่น้องคนเขาคนเขายังคนยังเหนียว
อืมหอมเหรอมัน หอมข้าวคั่ว
คนยังขึ้นบ่พ่อบัดนี้
ยังคนยังขึ้นนี่ล่ะนี่ด้านความเพิ่นได้โยนโคกลงกัน หนองน้ำพี่น้องเอ้ย
เนื้อที่เหือมครับ
ยังคนยังขึ้นผู้เฒ่าผู้เฒ่าหิวเขาโยนโคกลงน้ำอันนี้ ลูกไฟที่โยนโคกลงน้ำบ่จักนะลูกไฟหิวเขา
พ่อปู่เฮ็ดผิดติ
พ่อปู่เฮ็ดโดน
พ่อปู่
มันจะแซ่บเด้อพี่น้องบาดนี้
หิวก็หิวติพ่อ
น่าเหนียวเขาเหนียวเขาแล้วมา
โอ้เหนียวคักบัดนี้พี่น้อง
อืม คันผู้มักหมกก็เอาไปใส่ตองหมกอีกพี่น้องบัดนี้
กำลังเหนียวขึ้นมาคักเลยจ้าบัดนี้
เหนียวขึ้นแล้วบาดนี้จนปวดข้อมือเลยพี่น้องโอ้ พักกัน
คนเข้าไปคนเข้าไปมันให้ได้อยู่นั่น
คนหนึ่งเกินเด้
เออคนยังคืนยังหลาย
ส่วนมึงนำไปคนอยู่ข้างล่าง
อ๋อค่อยคน
ลงน้ำเท่านี้มีจิต
เหนียว
มันบ่คือกันดอก
อืม
คั่วหนูเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
หัวหนูอืมหัวหนูได้บัดที่นี่
คั่วแห้งๆเลยแหล้วเนาะย่า
ใส่เครื่องเข้าไปแล้วคั่วให้แห้งนี่ละมันจะได้อัน
แถวเหนือ
หอมสิได้อัน
บ่ได้การเลยเฮ็ดคือจาง
มันจะบ่คาว
เดี๋ยวสิคั่วหนูให้มันแห้งก่อนเด้อจ้าบัดนี้
หัวหนูให้มันแห้งก่อน
เพราะว่า ทางพี่เราสิคั่วแบบบ่ใส่น้ำจ้ะคั่วให้มันแห้งซะก่อนจั่งสิ
ไก่
เติมน้ำเติมเครื่องปรุงทีหลัง
ถ้าใส่น้ำมันจะคาว
จ้ะจั่งบ่คาวแบบนี้
โอ้ คั่วสูตรเดียวกันล่ะครับพอ พอหยังก็พอมุน มุนหน่อยร้อยโลบ่
<laughs> จ้า
อีทเป็นพอเพิ่นสิว่าอะไรเนี่ย
โอ้หอมแต่บัดมันได้การแล้วบ่
มันสิใส่น้ำได้แล้วบ่
โอ้โอ้อีกจังหน่อยอีกจังหน่อยนี่โอ้
อืม จักหน่อยก็ใส่น้ำได้แล้ว
มื้อนี้เปลี่ยนกุ๊กครับแต่ว่าหนูบ่มีฝีมือผมจักตัวครับมื้อนี้ ฝีมือแม่น้ำขิงคุบตัวนึง โอ้เงึดอยู่ว่ากามือเป่าคุบหนู
ไล่ ไล่คุบจั่งใด
มันอยู่นำรถเกี่ยวข้าวไหมย่า
โอ้หนูมันอยู่ตัวนี้เนาะ
คนบ่แม่นสิตายก่อนหนู
โอ้มึงเนี่ยหนูมันมันเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่รู้จักเนาะโอ้ก็เอามือนี่แหล้วจับแล้วแหล้ว
อืม
โอ้แต่แซ่บอยู่มื้อนี้
โอ้
เดี๋ยวให้น้ำแห้งจักหน่อยกันเด้อพี่น้องมาเลย
ครับอีกสองตัวพันหำมันเอาหนังสติ๊กยิงครับ
ตัวน่ะสามหม้อเต็มโอ้สามตัว
อืมเป็นตาแซ่บเนาะ
จนเต็มหม้อเลยพี่น้อง
นี่เด้อน้ำเตรียมไว้แล้วบาดนี้
จักหน่อยจั่งสิเติมน้ำเด้อจ้ะ
โอ้แห้งในการแล้วบาด
แห้งได้เด้อบัดนี้
โอ้
ใส่น้ำได้อบัดนี้
ไฟกระจวดใจใจแท้พุ่นลุกบึ้มๆอยู่
อืม ใส่น้ำลงไปพอดี
เอาเอาอีกบ่น้ำหรือพอทำนี่บ่
อีกจักหน้อยบ่
อุจุ
มาเกี่ยวมาน้ำ
เอาอุจุเด้อ
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
จักหน่อยเนาะหน้าตาเป็นตาแซ่บเนาะ
หนูเป็นตามันคักอยู่เด้อนี่มึงแน่เนาะยาเนาะ
เด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อนี่เป็นตาแซ่บกะดอก
น้ำเหลือง เหลืองอองตองแล้วบัดนี้ เดี๋ยวใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ
ใส่น้ำส่ำนี้มันก็พอดีแล้วบัดนี้
ไหนมันบ่แม่น
โอ้ได้การ
พอดีเลยบัด
ผ่าเด้อ
โอ้
อืม
คือมันครับแต่หนูในแดงจึงครึ่งเลยบ่าที่นี่
แต่ว่ามันได้อีหลีไปบอกเจ้าเด้อบัดมันเป็นหัว
หน้าตาเป็นตาแซ่บเนาะ
เอาตำเขาบังไว้ใส่
งั้น หนูสุกจักหน่อยอีกจักหน่อยจ้ะ
ตำเขาบังไว้ใส่ไว้จะไปตากแดดจะไปพามันเป็นที่เป็นแข็งเลยซะ
จั่งสิเติมผักบัดนี้
อืม
เออบัดนี้ลาบปลาได้การแล้วเด้อ
ได้การแล้วบ่พ่อมัน
ได้การแล้วเหนียว คำเขาขาดค่าพุ่นน่ะแต่ว่าว่าเฮ็ดปานนั้นเราเฮ็ดเอาคุยห้อยคุ้ยว่ะ
เนี่ย
เหนียวตุยตุย
มาเคยละซิมมันก็น่ะสคันว่าได้การแล้ว
แซ่บแล้วนี่
เอาบะเขือขึ้นแล้วคุยด้วย
พอดีกำลังหิวข้าว
นี่แหละครับลาบเหนียวปลาตองกับพ่อนี่แหละสอนให้ก็ได้
ดั้งเดิม
โอ
อื้
ยเสียงหยำก็ได้
มมันหยำแห้ง
สุดยอด
กรุบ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 อยู่
โอ้นี่หัวหอมเด้อพี่น้องนี่
แซ่บเด้อ
เบิ่งพี่น้องบัดนี้เหนียวคักบัดนี้
ผู้หญิงผู้ใด ผู้ใดบ่กินดิบก็เอาไปขัวครับ
ปูกับ ปูกับคนโดนโดนลูกไผ่ก็หิวข้าวแล้ว
คนหนึ่งขึ้นเด้
โอ้เดี๋ยวการเลยล่ะครับบัน
น้ำน้ำ
เอาจังถามัน
น้ำก็ว่าแม่นน้ำดิบเด้พี่น้อง มันสิน้ำน้ำปลาแดกมันสุก
น้ำปลาแดกเนาะพ่อ โอ้ตัวเลยบัดนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มาบัดนี้เอาจานมาบัดนี้ เอาบัดนี้ ลาบเหนียวปลาตองสู่ลูกสู่หลานสู่พี่น้องกินแซ่บ
ป๊าดเหนียวคักแท้พ่อ
ๆเหนียวบัดนี้ ผู้มักทอดก็ไปทอดก็สิแซ่บไปอีกเด้อบัดนี้
ขัวอันตัว
เอาไปขัวก็ไปทอดไปหมก
ได้หลายครับพี่น้องมึงนี่
โคกมันใหญ่เนาะ
เต็มครก
สามสี่จานเอาโลด
นี่โคกยังอีกเด้อนี่ อันนี้หมดเด้อนี่
อันนี้ซุ่มนี้ไว้ถ้าไปขัวเอา
มะขัว
นี่นี่โคก
ในโคกเนี่ยเออเอาไปขัวเอาไปขัว
ในครกก็ยังอีกอยู่จ้ะเดี๋ยวไปคั่ว
ไม่ต้องขัวดอก
อืมเอาไปขัวเอาน้ำต้ม
เดี๋ยวถ่าอ้อมหนูก็ได้จ้าบัดนี้
โอ้ หมอพูดบุ๊บๆแล้วบัด
เตรียมสิใส่ผักแล้วเด้อพี่น้องวันนี้เด้อ
ผักหอมผักซี่
ใส่ผักหอมใส่ใบบักเฟือง ก็สิตัดข้าวชีลาวพร้อม
ชีลาว
ชีลาวก็เป็นตาหอมอยู่เนาะ
หอมชีลาวพื้นบ้านเรา คนให้มันเข้ากัน
นี่ลูกโดดใช่ว่าหรอวะ
โอ้ลืมลูกโดดเนาะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่โอ้ใส่แล้วบัดนี้
ผมว่าหลายโดดปานใดมื้อนี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแต่แซ่บค่ะ
เตรียมสิกินแล้วบัดนี้ท้องอยากข้าวแล้ว
อยากเวียกอยากงานหน้าเกี่ยวข้าวหน้าหลายธงสิล่ะหน้าไม่เฒ่าก็สองธง
จะแซ่บ
กินข้าวค่ำจักหน่อยครับมื้อนี้
เดี๋ยวให้ผักสุกจักหน่อยก่อนนะจ้ะ
สุกน้อยหน้าตาสวยแล้ววันนี้กินได้
เนื้อบ่ครับบาน
เออ
กุกขัวแล้ววันนี้มนตรีน้อยร้อยโลซิมก่อนบาน โอ้หอมผักชีลาวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยคือปรุงพอดีครับเลยครับบ่ต้องเติมหยังเลยครับปรุงเลยพี่น้อง
ไปตักเลยบัดนี้
เอา ปรุงเลยบ่
ลมมันจะไม่ได้
จากมันที่เฮาไป
โอ้ย โอ้โอ้
โอ้ย
นี่หยังเดิน ผักชีลาวมันฝันกันบ่นี่
โอ้ ยอดดอกเฟี้ยงกับมีอยู่เด้
ตัวนึงเลยตะพักตัวนึง
กล่องกันบ่
กองกัน
ผักผักหลาย
อืม
แบ่งมาถ้วยนี้น้ำเนี่ย
มันจะแซ่บแต่ว่าห่วยๆแต่ว่า
เอาเทเลยบาทนี่
หากูก็สิ
โอ้ยผักๆเลยพี่น้องบาท ตัวอีกถ้วยนึง
จักแล้ว
นี่มืดหมอเลยบอกว่า
เทวัดหมอเลย
แนว
มามาบาดนี้พี่น้อง กินข้าว
พื้นพื้นบ้านเฮานี่ละมั้ย
มามาพญาดีเข้ามา
มา มา
กินน้ำกัน
ชิมหยังก่อนเนาะบาท
ครับมา
จะแซ่บเนาะ
ลาบปลาตอง
ชิมขัวหนูก่อนเด้อพี่น้องบาท
ถ้าใหญ่ก็เห็ดคำใหญ่มันจะแซ่บค่ะเนาะ
เอาไปดิ
นะ
กินขวาโนโดนเด้อ
มาเด้อ
เอาแล้วบ่มักลาบปลาตอง
ผู้เห็นมาแต่ไกลไม่ได้กินขัวหนูจะเทียติเนี่ย
บ่กินขวาโนจักเทื่อ
แซ่บครับขัวหนูกะ
มาชิมมึงกันนะ
ทำไม่ไงกัน
ครับ
ชิมลาบปลาตองกันเด้อครับบาท มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องหลายๆคน
คักคือกัน
มาเด้อพ่อใหญ่หลอยมากินลาบปลาตองเด้อพ่อใหญ่หลอยพ่อใหญ่น้อย
มามามากินด้วยกัน เหนียวไปจะไหนนี่ก็ดิ
บ่เอาเหนียวคักเลยครับเอาพวกคำเขาขาดข้า
โอ้คัก
แซ่บมั้ยลาบปลาตองก็แซ่บ
เมื่อตอนนี้ว่าคนกิน
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อครับ
เราแม่เงี้ยดูเรา บ่กินได้ว่ะ
มากิน
พ่อใหญ่ลุงว่าดีหิวข้าวอยากกินข้าว
ครับขัวหนู
ไม่ใช่คำคือว่ามาสนะ
อืมแซ่บครับ
กินยังไงแซ่บนั่นนั่นวะ
ขัวหนูว่าแล้วขัวหนูคันมื้อนี้คันขัวหนูบ่แซ่บลาบวชขนาดเป็นคุกยังแซ่บเพื่อเก่าอยู่
มันจุดจด
อืมมันหนูมันได้สองตัวมันมันเลย โอ้แซ่บอยู่ครับพี่น้องเลย
หนูกำลังเป็นเบาเนาะเอ้า
บ่เป็นยาง
กำเข่ามันอยากกินก้อนละ
เอาลาบปลาตองจะค้ำกันเด้อพี่น้อง โอ้ใส่บักเขือคืนกันนะฝานไว้ดีๆ
มันยังเข้ากันดีเนาะ
อืม
เขาว่าง่วงนะมันเกิดขึ้น
ยำบ่ได้อ้ายแก้วปลอมคอยสิหลุด
รุ่นพ่อแม่ผ้าเฮ็ดคุณ
เอาย้ายคำแล้วล่างปลาขอนท่านแล้วว่าเนาะ
ดอกคาพร้อม
มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อบาน คลิปนี้ก็คือสิบ่ได้กินให้เบิ่งโดนหรอกครับผมมีแต่แนวแซ่บๆอยู่
เป็นแนวแซ่บๆครับมา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม
บ่ได้
อย่าลืม
แต่ทะลุง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มนตรีน้อยร้อยโลกับพานหำเด้อครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ